โอ้โหมาครับผมเอาเรื่องเอาเรื่องการฝุ่นฟรีสิบห้าครั้งได้มาหมื่นสามนะ
คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับบังริชคนดีคนเดิมนะครับผมเช่นเคยนะฮะ วันนี้อยู่กันที่เกมนะครับเกมอะไร เออความใฝ่ฝันของมาเก๊านะครับผมมาไปจัดกันเลยนะฮะ เออไป นอนก่อนครับนี่ เล่นไปด้วยนอนไปด้วยเลยวันนี้เอาทุนมา สองพัน บาทนะครับผมขออนุญาตจัดหนักๆจัดเต็มนะครับผมมาเปิดเลขไปเลยครับสี่ร้อยบาท ไม่พูดเยอะครับผม ไม่พูดเยอะครับผม โอ้โหเปิดเลขไม่มาสี่ร้อยอีกพี่ เออ สี่ร้อยอีกพี่มาหนาวหนาวนะ สี่ร้อยอีกมา อ่าเอากล้องมาหน่อยหนาวหนาว โอ้โหหกพันครับผมมาแล้วเต็มเครื่องได้ free spin ด้วยครับผมหนาวมาก หนาว ไปครับผมไปจัดกันแบบเร็วๆอย่างนี้เลยครับผมไป สวย <coughs> ชิปมา โอเค
哇！
นี่นะผมเป็นการเล่นแบบว่า เบ็ดหนักจัดเต็มนะครับผมเบ็ดหนักจัดเต็มเป็นไงสุดไหม หมื่นนะเนี่ยพี่เออหาว่าแตกหมื่นนะเนี่ย
哇！太好玩啦！
กูแตกหมื่นเฉยเบ็ดสี่ร้อยสองทีเอาเรื่องเลยพี่ เบ็ดสี่ร้อยสองทีเอาเรื่องเลยพ่อคุณ
哇！好到冇得頂啊！
หยุด <coughs> คูณสิบเอ็ดแล้วด้วยนะ เอออย่าว่านะผมเอาจริงนะเอาเรื่องนะ โอ้โหมาครับผมเอาเรื่องเอาเรื่องการฝุ่นฟรีสิบห้าครั้งได้มาหมื่นสามนะครับผมเบ็ดสูงสุดเท่าไหร่สี่ร้อยนะครับผมอ่ะไปเบ็ดสองร้อยต่อฮะ คุยกดอยู่ทำไมวะ อ่ะไปเบ็ดหนึ่งร้อยดูหน่อย กำไรแล้วครับผมกำไรแล้วครับผมกำไรแล้วผมขอเดินเบ็ดห้าสิบก่อน กำไรแล้วไม่เป็นไรครับผม ไม่อยากเดินสูงครับพี่อันตรายนะ โอเค อุ้ยวันนี้มา เกมอะไรนะมาเก๊าเหรอมาเก๊าไม่มาดีว่ะพี่เกมนี้ของจริงว่ะ ของจริงว่ะ เออวันนี้ผมแนะนำเลยนะเกมนี้มาดีนะแนะนำเลยเกมนี้มาดีครับผม bet ไหนเนี่ยขอไป bet ต่ำๆให้ดูหน่อย อ่า bet ห้าบาท เข้าไหม หรือเป็นเพราะว่าเรากด bet สูงไปก่อนหน้านี้เลยวะอ่ะ โอเคเข้า โอเค scatter หรือเปล่า ต้องมาแล้วแหละครับต้องมาแล้วครับท่านผู้ชม เว้ย ต้องมาแล้วครับท่านผู้ชมมาแล้วครับผมเห็นไหมช่องหนึ่งมาแล้ว เฮ้ย bet ห้าบาทก็เอาเรื่องครับผม bet ห้าบาทก็เอาเรื่องนะ bet ต่ำก็เอานะผม bet ต่ำก็โอเคนะ bet ต่ำก็เอาเรื่อง <coughs> ทุกคลิปผมจะใส่เสื้อตัวนี้นะทุกคลิปผมจะใส่เสื้อตัวนี้นะ
哇哇哇哇！
โอเคครับผมอ่ะแอดมีคนทักมา
哇哇哇！太好運啦！
ร้อยร้อยหกสิบแล้วร้อยหกสิบแล้วเป็นห้าบาทแล้วมาร้อยหกสิบแล้ว เออฝากสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับผม คนในกลุ่มนะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์เลยนะครับผมขอโทษขออภัยด้วยมันไลฟ์ยากมากนะ
好到冇得頂啊！
เป็นไรไม่รู้ครับ TikTok มันปิดกั้นผมมากอะ คันหัววะ แต่พรุ่งนี้ไปสระผมหน่อยโอเคครับผมไปครับผม โอเค ไปต่อฮะ โอ้ยดูผิดจอยแล้ว มันถือว่าโอเคเลยนะผมเล่นได้เล่นดีนะครับผมเออ ผมแนะนำเลยพี่เปิดใจสักนิดสักหน่อยนะครับผมมา มาเว็บนี้กันนะ โอเคครับผมนะครับวันนี้กำไรเราก็ พูดเยอะแล้วพี่กำไรเราสองหมื่นแปดนะ คลิปนี้ก็ลากันไปเท่านี้เลยกันนะครับผมอย่าลืมนะถ้าดูแล้วชอบใจชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บังริดด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีนะจ๊ะ